GreenPoland เป็นผู้พัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนในประเทศโปแลนด์ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า 15 ปี เรากำลังสร้างอนาคตสีเขียวให้กับประเทศโปแลนด์ ฟาร์มโซลาร์เซลล์ชูมสกดูจีขนาดเมกะวัตต์ ฟาร์มโซลาร์เซลล์พินิโนขนาด 3 เมกะวัตต์ ฟาร์มโซลาร์เซลล์สตารีโคบซิเนียตขนาด 3 เมกะวัตต์ ฟาร์มโซลาร์เซลล์ดูจีขนาด 30 เมกะวัตต์ ฟาร์มโซลาร์เซลล์โคโซฟลากีขนาด 60 เมกะวัตต์ ให้บริการลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียนแบบครบวงจร ฟาร์มโซลาร์เซลล์ ฟาร์มกังหันลม โรงงานผลิตก๊าซชีวภาพ และสหกรณ์พลังงาน ที่ร่วมมือกับบริษัทและหน่วยงานสาธารณะ เราให้บริการแบบครบวงจร ตั้งแต่การจัดหาที่ดิน การออกแบบและก่อสร้าง ไปจนถึงการจัดหาเงินทุนและการดำเนินงาน เราร่วมมือกับนักลงทุนบริษัทและเทศบาลเรามอบผลกำไรที่มั่นคงและยั่งยืน ทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์หลายปีในอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน ร่วมมือกับผู้นำตลาด สนใจลงทุนในพลังงานหมุนเวียนไหม ติดต่อเรา www.greenpoland.eu.